ครับพี่ตอนนี้เราจะประกอบอ่า เครื่อง Yamaha RXS นะครับพี่หนึ่งร้อยสิบห้าเนาะว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับพี่ ว่าเราจะใส่อะไรไปในเครื่องบ้างนะครับอันนี้คือคร่าวๆก่อนนะครับพี่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องส่งลงกลึงนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเสื้อเบิกใหม่นะครับพี่ เป็นเสื้อเบิกใหม่นะครับจะไม่มีเสา นะครับพี่เสื้อใหม่นะครับจะไม่มีเสามาให้นะครับเสาไอ้ตรงนี้ก็จะไม่มีมาให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ลงกลึงเขาใส่เสาให้สี่เสานะครับแล้วก็ตรงนี้อีกสองเสานะครับพี่ แล้วก็ลูกสูบนะครับเป็นลูกสูบ RXS นะครับพี่ไซส์ standard นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับพี่กล่องขาว อ่าตายามาฮ่าเท่านั้นนะครับพี่มันมีหลายนะครับเดี๋ยว ครับพี่ นี่นะครับ ลูกเขาจะออกด้านๆอย่างนี้นะครับพี่เก่าๆหน่อยนะครับ แล้วเขาจะมีรหัสของเขานะครับพี่ รหัสของเขาแล้วก็ข้างๆจะเป็นรหัสของเขานะครับตรงนี้เนาะที่เราจะใส่เข้าไปนะครับพี่ ลูกแหวนแท้หมดนะครับ แท้ญี่ปุ่นนะครับพี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นก้านสูบนะครับพี่ ก้านสูบ ก้านสูบตัวนี้ก็จะมีตายามาฮ่านะพี่เห็นไหม อ่า นี่นะครับพี่เนี่ยเราเดี๋ยวเราจะไปอัดก้านกันนะพี่จะไปให้ลงกลึงอัดก้านเพื่อเราจะมาประกอบกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนประกอบกันอีกทีหนึ่งครับครับพี่ตอนนี้ณรงค์กำลังจะประกอบเครื่อง RXS นะครับพี่หนึ่งร้อยสิบห้า cc ขึ้นนะครับพี่ขึ้นกับรถเลยเนาะ ตอนนี้มาดูการ ที่ณรงค์ประกอบเครื่อง RXS จะขึ้นประกอบกับรถนะครับพี่แล้วก็เดี๋ยว จะมาดูกันนะครับว่าเราใส่อะไรแบบไหนกันไปบ้างสำหรับในตัวเครื่องนะพี่อ่ะ ตัวนี้จะเป็นแข้งข้างจะเป็นแข้งตัวกลางนะครับพี่ ของรถนะครับผมก็ทำการยิงทรายนะพี่ยิงทรายน้ำนะครับยิงทั้งด้านนอกด้านในนะครับพี่มันก็จะเอี่ยมแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ อ่าส่วนลูกปืนที่เราใช้จะเป็นของโกโยนะพี่ที่เราใช้นะพี่สำหรับลูกปืนนะแท้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่ลูกปืนกันก่อนนะครับพี่ ครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่าใส่ลูกปืนในเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมดทุกตัวแล้วนะครับพี่ ครับพี่อันนี้ผมก็ได้ใส่ทำการใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปแล้วนะพี่อ่าก้านผมเน้นเป็นของแท้นะครับพี่ตายามาฮ่าเลยนะครับก้านแท้นะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบชุดเกียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาประกบข้างกันนะครับพี่สำหรับ Yamaha RXS นะครับสำหรับเครื่องเครื่องนี้นะครับพี่ครับพี่ตอนนี้เราประกบข้างเสร็จแล้วใช่ไหมพี่เราก็อัดน็อตไปนะครับพี่ อัดน็อตให้แน่นทุกตัวนะครับตรงนี้ มันจะมีน็อตหลายตัวมากเลยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ ย้ำไปนะพี่ ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนคิดว่าเราว่ามันแน่นแล้วนะครับพี่ ย้ำไปเรื่อยๆนะครับ ย้ำเสร็จก็ต้องมาดูฝั่งคลัตช์ด้วยนะครับพี่ว่า คลัตช์เนี่ย อ่า โอเคดีไหม ลื่นดีไหมนะครับพี่ ครับพี่ตอนนี้เราทำการอัดแข้งไปแล้วนะพี่ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาเก็บเช็ดออกอีกทีนะครับ ตอนนี้ถ้าเราประกอบเสร็จนะครับพี่ เราต้องเอียงข้างนะครับ มาดู หมุนคล่องไหมนะครับพี่ หมุนคล่องไหมนะครับ ราวกงราวเกียร์หมุนคล่องไหมครับพี่ ถ้าหมุนคล่องแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะพี่ อ่า ใช้ได้เลย แต่ถ้า ถ้าหมุนไม่คล่อง ถ้าตัวนี้แบบเวลาพี่ประกอบเครื่องกันนะครับพี่ เวลาพี่หมุนเนี่ย ตัวไหนตัวหนึ่งอะที่มันติดขัดอะ พี่ต้องถอดออกมานะ ต้องถอดออกมาเลยนะพี่ ถ้าไม่ถอดเนี่ย พี่ประกอบต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีอะไรหลุด ก้ามปูอาจจะหลุด หรือว่าบางที ล็อกกงล็อกเกียร์ ไอ้ตรงเฟืองเกียร์อาจจะขับ อาจจะขบกันนะครับพี่ตรงนี้ หยอดน้ำมันเข้าไปเราก็ต้องดูนะครับพี่ว่า มันลื่นดีไหมนะครับ มันขยับลื่นดีไหม ถ้ามันลื่นก็โอเคนะครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบด้านคลัตช์กันก่อนนะครับ อ่า นี่คือซีลข้างข้อนะพี่ ก็ทำการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้ใส่ไอ้ ราวเกียร์นะครับ หรือว่าตัวตบเกียร์นะครับพี่ ใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ชโลมน้ำมันกันหน่อยๆนะครับพี่ ครับพี่น็อตตัวนี้เราก็เบิกทำการเบิกให้ใหม่นะพี่ เป็นน็อตข้อเหวี่ยงเนาะ อ่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะพี่ ส่วนตัวนี้ตัวตัวชามคลัตช์เนี่ยจะเป็นเบอร์สิบเก้านะครับ ตัวนี้จาก จาก อ่า จากรอบแรกเนี่ยคือหัวน็อตเนี่ยมันมีปัญหานะพี่ คือจากช่างคนเก่าหรือว่าจากเจ้าของเดิมเขาสกัดมานะครับพี่ มันก็เลยทำให้ หัวมัน เขาเรียกว่าหัวมันอะไร หัวมันบี้เนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า แล้วก็แผ่นคลัตช์เราเปลี่ยนทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ แผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่เลยนะครับพี่ ชโลมน้ำมันด้วยนะครับพี่ เวลาเราติดเครื่องคลัตช์จะได้ไม่ไหม้
ประมาณนี้นะครับ
ทำการอัดน็อตนะครับพี่ชามคลัตช์นะครับ อ่าซินจะเป็นซินอ่าสเตอร์น่านะครับพี่ อ่าซินคันเกียร์นะครับ ซินจานไฟนะครับพี่ แต่ว่าไอตัวเนี้ยซินไอตัวดันคลัตช์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียนะครับพี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เราสามารถหยอดลูกปืนตัวน้อยๆเข้าไปได้เลยนะครับพี่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะมีแหวนหนึ่งตัวนะครับพี่ที่เป็นรองซินอีกตัวนึงนะมีแหวนตัวใหญ่นะครับพี่แล้วก็มีกิบล็อกนะครับ เพื่อไม่ให้เกียร์มันขยับเข้าขยับออกนะครับ ตรงนี้ ครับพี่ตอนนี้เราก็ได้ใส่อ่า จานไฟนะครับพี่ แต่พวกนี้เดี๋ยวเราต้องบัดกรีออกอยู่แล้วพี่พวกนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมัดไฟมัดอะไรใหม่หมดนะครับพวกนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่ คอยทรงคอยแสงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าเราทำเป็นสิบสองโวลต์นะครับพี่อ่าเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยมันเป็นหกโวลต์นะครับ เราก็ประกอบขึ้นเป็นเครื่องไปก่อนนะครับพี่เวลาเราไปไล่ไฟเราก็จะไปถอดออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ประกอบแม่เหล็กนะครับพี่ จะมีแหวนนะครับพี่มีแหวน หนึ่งแหวนสปริงนะครับพี่ แล้วก็น็อต แล้วก็ยิงปกตินะครับ แล้วก็ ส่วนตัวนี้นะพี่ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนซีลนะครับนี่ผมก็จะใส่สเตอร์หน้านะครับพี่อ่าสเตอร์หน้าแท้พระอาทิตย์นะครับ แล้วก็ <coughs> เป็นแหวนนะครับพี่ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็น็อต เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับพี่เพราะว่าอ่าของเก่าเนี่ยโอ้โห ซัดกันมาเย็นไม่ไหวเลยพี่ตอกอัดกันมาโอ้โหสารพัดสารพันนะพี่ โอเคครับพี่เราก็ทำการ อัดน็อตสเตอร์หน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา เหน็บตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เราจะมาพับนะครับ เราจะพับสักสองตัวนะครับพี่ โอเคครับเป็นไม่ไปไหนแล้วครับตอนนี้เนาะ แน่นๆเลยครับพี่ โอเคครับเราประกอบด้านจานไฟเสร็จแล้วนะครับพี่ ฝั่งคลัตช์เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบช่วงหัวกันนะพี่ส่วนประเก็นที่เราใช้เป็นของสตรอเบอรี่นะครับพี่ อืมบางคนเขาจะอัดกาวนะพี่ตรงนี้เนาะบางช่างเขาก็จะอัดกาวแต่ผมไม่อัดนะครับพี่ เพราะว่ามันผมว่ามันเลอะเทอะนะครับพี่เพราะว่าหนึ่งที่อะที่ที่ไม่ได้อัดกาวเพราะหนึ่งมันเป็นเสื้อเสื้อลมพี่มันไม่ใช่เสื้อแบบเสื้อน้ำเนาะถ้าเสื้อน้ำเนี่ย อ่าหล่อเลี้ยงด้วยน้ำเราต้องอัดหน่อยๆครับพี่แต่ว่าอันนี้มันก็โอเคอยู่นะครับ ก้านสูบอ่าอันนี้ก้านสูบนะครับพี่อันนี้จะเป็นอ่า ลูกปืน ลูกปืนปลายก้านนะครับพี่แท้นะครับ ใหม่นะครับพี่ ชโลมน้ำมันหน่อยครับ ใส่เข้าไปปกตินะครับพี่ อันนี้จะเป็นลูกสูบนะครับลูกสูบเป็นลูกสูบแท้นะครับพี่ ไซส์ standard นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียงอ่า แหวนแท้นะครับพี่ อ่าตรงนี้จะเป็นแหวนแท้นะครับพี่อ่าไซส์ standard นะครับ ครับพี่สลักเป็นสลักแท้นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับพี่ สลักลูกสูบนะครับตรงนี้ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการประกอบช่วงเสื้อสูบนะครับพี่ อ่าเสื้อสูบตัวนี้ณรงค์เบิกใหม่นะครับพี่เบิกใหม่เลยนะครับเป็นเสื้อสูบใหม่เสาใหม่นะพี่นี่เลยนะครับใหม่หมดนะครับพี่ อ่าลูกสูบแท้นะครับพี่เสื้อเบิกก้านแท้นะครับพี่ตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการประกอบช่วงเสื้อสูบนะครับพี่ อ่าเสื้อสูบตัวนี้ณรงค์เบิกใหม่นะครับพี่เบิกใหม่เลยนะครับเป็นเสื้อสูบใหม่เสาใหม่นะพี่นี่เลยนะครับใหม่หมดนะครับพี่ อ่าลูกสูบแท้นะครับพี่เสื้อเบิกก้านแท้นะครับพี่ตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับ ครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ใส่แป้นลีดนะครับพี่แป้นลีดนี่เป็นคือแป้นลีดเดิมติดตัวรถนะพี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วส่วนตัวนี้นะครับพี่ยางลีดเนี่ยผมได้เปลี่ยนทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะพี่ ครับพี่ตอนนี้ณรงค์ก็ทำการเอาเครื่องขึ้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับพี่สำหรับ อาร์ เอส คันนี้นะครับพี่ตอนนี้ก็เอาเครื่องขึ้นไปที่เรียบร้อยครับ ครับพี่ตอนนี้ณรงค์ก็ทำการใส่อ่าปั๊มเบรกนะครับพี่ปั๊มเบรกณรงค์ก็เบิกใหม่ให้นะครับพี่ปั๊มเบรกหน้านะครับตัวนี้เป็นปั๊มเบรกล่างนะครับ อ่า น็อตเป็นเกลียวเบอร์สิบสี่นะพี่ หัวเป็นเบอร์สิบสองนะครับ น็อตเดิมตรงรุ่นนะครับพี่ ครับพี่ตอนนี้ณรงค์ก็ได้ทำการเปลี่ยนอ่า ไม่ใช่เปลี่ยนพี่อ่าใส่ไอ โซ่นะพี่โซ่ โซ่นะครับเป็นของพระอาทิตย์นะครับพี่สี่สองแปดนะครับเบอร์สี่สองแปดนะพี่ โอเคครับอ่าครับพี่ตอนนี้ก็ได้ใส่ไอ อ่าโซ่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับพี่ตอนนี้ก็ทำการใส่ฝาสูบจะมีอ่า จะมีปลั๊กเกนตรงนี้นะครับพี่จะมีปลั๊กเกนฝาสูบหนึ่งตัวนะครับจะต้องใส่เข้าไปด้วยนะครับ กันฝาแลบนะครับพี่ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาขันน็อต เข้าไปสี่ตัวนะครับพี่ ก็ทำการอัดนะครับพี่อัดสอดเสื้อนะครับ อัดแน่นหน่อยนะครับพี่กันฝาแลบนะครับ ไม่ใช่ขันกันจนน็อตขาดนะพี่ โอเคครับก็ได้ทำ ใส่ฝาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ทำการใส่ เขาเรียกเขาเรียกว่าปอดนะพี่ ปอด ไอ เอส นะครับ ปอด ไอ เอส จะ ไอ เอส เนี่ยจะลอดด้านซ้ายมือนะพี่ตรงเนี้ย ปอดตรงเนี้ยอ่าจะลอดด้านซ้ายมือนะแต่ถ้าเป็นคอนคอร์ดเนี่ยจะลอดขวามือนะครับพี่แล้วก็จะมีลูกยางลูกยางตัวนี้ต้องใส่นะครับพี่ ลูกยางเบิกให้ใหม่ครับ อ่าเดี๋ยวเรามาอัดน็อตกันครับ ประมาณนี้ครับพี่ อ่าตอนนี้ณรงค์ก็ทำการได้ใส่หางเต่านะครับพี่ หางเต่านี่มีหลายรูปแบบนะพี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะพี่หางหางเต่าหลังนะถ้ามีตำถ้ามีตายามาฮ่าตรงนี้ก็ถือว่าแท้แต่ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ถือว่าไม่แท้ แต่ว่าของแท้มันแพง แล้วก็ของไม่แท้มันหาง่ายกว่าของแท้มันหายากแล้วก็มันไม่ค่อยมีแล้วก็มันแพงครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำการใส่กระจกด้านซ้ายมือนะครับพี่ ใส่กระจกเป็นที่เรียบร้อยสองข้างครับ ครับพี่เดี๋ยวณรงค์จะมาประกอบ ท่อไอเสียนะครับพี่ท่อไอเสียเนี่ยมันจะมีทั้งหมด เป็นแบบนี้นะท่อท่อหลักๆของ ไอ เอส นะพี่ หรือว่า ไอ เค ก็ช่างครับมันจะมีตรงนี้นะพี่ที่พวกพี่ๆเวลาสตาร์ทรถอ่ะมันจะมีควันออกตรงนี้ใช่ไหมพี่ควันออกออกเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีปะเก็นตัวกลางอีกตัวหนึ่งนะ ตรงเนี้ยเพื่อให้มันแน่นกว่าเดิมแล้วก็ให้แบบ ควันเคินไม่ค่อยไหลออกมาครับพี่เดี๋ยวมาดูการประกอบกันครับ อ่าครับพี่เราก็ทำการใส่น็อต คอเป็นที่เรียบร้อยนะพี่แล้วเราก็โซแนกฉีดหน่อยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ <coughs> ถ้าใครมีสกัดก็ สกัดมันเข้าไปนะครับพี่ ค่อยๆสกัดไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าตามหลักเขาจะมีแบบกุญแจเนาะแต่อันนี้กุญแจตัวนี้เราไม่มีนะพี่ เมื่อเรา ประกอบ ท่อเสร็จปุ๊บเราก็ย้ำเลยนะพี่ย้ำก่อนน็อตตัวกลางเลยนะครับ ว่าน็อตสวิงอาร์มนะพี่ ทรงก็จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับท่อ ไอ เอส ยางพักเท้าซ้ายขวาเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่ ต่อเข้าไปเลย ประมาณนี้ครับ คอยคอยหัวเทียนนะพี่ หรือว่าคอยไฟนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ ครับทิมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะพี่ซ้ายขวาเลยนะครับ อันไหนที่เราเปลี่ยนได้เราเปลี่ยนให้หมดนะพี่ ดูกันเอานะครับ ตัดสินใจกันเอานะครับพี่ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาใส่ข้างหน้ากันครับ น็อตเนิร์ดเปลี่ยนหมดนะครับพี่ อันไหนที่แบบมันมันขัดหูขัดตาเราก็เปลี่ยน ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นด้านซ้ายนะครับ ใส่ทับทิมด้านซ้ายมือกันนะพี่ ชุดสายไฟเปลี่ยนนะครับพี่ เดี๋ยวผมดูก่อน แบบไหนไปทางไหนบ้างอะไรบ้างนะพี่ ผมก็ไม่ค่อยเก่งหรอกพี่